สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพ็ญคัดสายพันธุ์มะละเอฟักทองพูดผิดแม่เพราะว่า ต้องรอดูวอลเลย์บอลสหรัฐชิงกับบราซิลนะคะ ก็เลยไม่อยากจะออกสวน เพราะว่ามันต้องไปเลอะเทอะกลับมาเลยเวลา มาดูบอลเอดูวอลเลย์มันเหนียวตัว ก็เลยเอาช่วงนี้ค่ะ มาคัด เมล็ดพันธุ์ฟักทองเนี่ยค่ะ เป็นพันธุ์ที่อาจารย์ประกรณ์ท่านให้มานะคะ แบ่งปันกันมาเยอะเลยค่ะ พี่เพ็ญปลูกได้เยอะแจกเพื่อนๆพี่ๆไปเยอะแยะเลยค่ะ เป็นพันธุ์ที่เนื้อหนาอร่อยและสามารถ ต่อขยายพันธุ์ได้หลากหลายเลยค่ะ ในนี้จะมีหลากหลายพันธุ์เลยค่ะ มีรูปทรงแตกต่างกัน แล้วก็ มีหอมใบเตย มี พันธุ์ตูดแหลมตูดมนอะไรเยอะแยะเลยค่ะ บอกชื่อพันธุ์ไม่ถูกเพราะมันเยอะ มันจะรวมกันอยู่ในนี้พี่เพ็ญจะคัดรวมกันอยู่ในนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปปลูก ก็ ไปปลูกแล้วก็จะได้หลายพันเลย ถ้าพี่เพ็ญแถมแถมไปก็ รีบปลูกกันเลยนะคะสำหรับคนที่ได้ไปแล้ว พี่เพ็ญแจกไปเยอะเลยค่ะ ใครที่สั่งของนี้ได้หมดทุกคน ตอนนี้ก็กำลังลงใหม่นะคะ แล้วก็ ดูรูปทรงตัวนี้กำลังลงใหม่แล้วก็ จะได้ เก็บพันธุ์ไว้แจกแจกเพื่อนเพื่อนพี่ๆส่วนเนื้อมันน่ะพี่เพ็ญก็จะเอาไป ให้ปลา เพราะว่าถ้าทำกับข้าวไม่อร่อยแล้วค่ะ เพราะว่ามันแก่มากแล้ว แต่แต่ก็ยังทานได้นะ อันไหนสวยจริงๆพี่เพ็ญเก็บไว้ให้นะ เดี๋ยวเอาไปให้แก่ๆ แต่ จริงๆแล้วก็เอาไปให้ปลาก็ไม่เป็นไรค่ะ ปลานิลปลากินพืช ปลาตะเพียน ปลาอะไรมันกินดีมากเลยค่ะ นี่อันนี้คือเนื้อมันเต็มที่แล้วค่ะ เราไม่ได้ ทำอะไรเขาเก็บมาเป็นเดือนๆแล้วค่ะ พี่เพ็ญก็จะมา เขี่ยเขี่ยเอาเม็ดมันเนาะ นะคะ เขี่ยเอาเม็ด แล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ ไปตากค่ะ ให้มันมาจะได้เก็บไว้ได้นานๆ ก็แบ่งพี่ๆเพื่อนๆไปปลูกกัน มันจะหลากหลายเลยค่ะ นะคะเอาเม็ดออกหมดเนาะ ใส่ถังไว้ เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกกัน ปลากินดีมากเลยค่ะเนี่ย เนี่ย คือมันเหี่ยวแล้วเนื้อมันอาจจะดูบางๆ ก่อนหน้านี้เนื้อมันก็หนาหน่อยนะคะ มันแล้วแต่พันธุ์นะคะ อันไหนรีบอันไหนลอยน้ำอุ้ยตอนพี่เพ็ญคัดพี่เพ็ญก็จะแยกออกอีกทีนึง คัดให้จะได้เม็ดเป่งๆถ้ามีเวลานะบางทีไม่มีเวลาก็ ไม่ค่อยได้คัดให้ก็ไปปลูกยังไงก็ขึ้นอยู่แล้วค่ะ ฟักทองเนาะมันง่ายอยู่แล้วแล้วพันธุ์นี้มันดีอย่างหนึ่งเนาะที่อาจารย์ประกรณ์ท่านให้มาคือมันสามารถต่อพันธุ์ได้ค่ะ มันไม่เหมือนของบึงกาฬที่เราซื้อพันธุ์เขามาปลูกอะค่ะ อันนั้นต่อพันธุ์ไม่ได้เลยซื้อแล้วซื้ออีกอยู่นั่นแหละต้องซื้อเขาตลอดเวลา โอ้ตัวนี้เม็ดสวยเลยดู เต็มแน่นๆเลยค่ะ เม็ดมีแต่อวบๆเลยค่ะตัวนี้ หลังจากพี่เพ็ญเอาเม็ดออกแล้วพี่เพ็ญก็ต้องล้างนะคะล้าง ล้างคัดเม็ดลีบออกแล้วก็ไปตากแดด ล้างใยล้างอะไรมันออกให้หมด อืม แรงนิดหนึ่งใครได้ดูวอลเลย์บอลบ้างคะ กี้เกาหลีก็แพ้ไปแล้วช่วงเช้าเดี๋ยวประมาณ ห้าโมงครึ่งก็รอบคู่ชิง คู่ชิงสหรัฐกับบราซิลนะอย่าลืมดูนะ พี่เพ็ญไม่ไปไหนหรอกวันนี้วอลเลย์ไม่จบไม่ไปไหนหรอกค่ะ เราชอบดูวอลเลย์หญิงผู้ชายก็ไม่ชอบดูนะ พอเราตามแต่วอลเลย์หญิงไงมันก็เลยติด อ่าเออโทษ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 หลุดเลยหลุดเลย ตัวนี้จะรูปทรงแปลกๆหน่อย สังเกตมันจะเลอะเทอะนิดหนึ่งนะคะเพราะพี่มันเก็บไว้ตรงหลังบ้านแล้ว ไม่ได้ออกมาทำสักทีมันก็เลยโดนฝนนะคะ ยังไม่มีเวลา จะอยู่ในร่มสักที ตัวนี้ทำไมไม่ค่อยมีเม็ดเลย ลูกใหญ่ซะเปล่า เม็ดน้อย เนื้อหนาเลยนะคะนี่เนื้อนะถือว่าหนาเลยค่ะ ถ้าดูไปเหมือนไม่น่าไปปลูกเพราะว่าดูบางๆอันนี้คือพี่เพ็ญไว้จนมันแห้งแล้วเนาะ ถ้าตอนที่เก็บมาใหม่ๆมันสวยอะค่ะ ปลาพี่เพ็ญอร่อยแล้ววันนี้ โอ้อันนี้เม็ดสมบูรณ์มากครับ อ้วนๆอยากได้แบบนี้เลยเม็ดเนี่ย อืม ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ อันนี้เนื้อยังสวยเลย ทำกับข้าวได้เลยตัวนี้ เนื้องามมากเลยตัวนี้ เม็ดก็สวย โอ้ คือมันมันยังไม่ได้ทิ้งไว้นานเท่าไหร่ค่ะ ดูสิ งามงาม อืมอืม ดูนี่ สีสวยมากเลย สีสันสวยเลยค่ะ อืม เรียบร้อย ขอล้างมือก่อน ค่ะ ดูเนื้อตัวนี้นะคะ อู้ เนื้อตัวนี้สวยมากเลยดู เนื้อแบบสวยๆเนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเพ็ญก็ต้องมาบี้มาขยี้เขาอะค่ะ บี้แล้วก็เลือกเอาเอาใยเอาอะไรเขาออกให้หมดล้างหลายๆรอบ แล้วก็ไปตากแดดเนาะ ไอ้สวยก็สวยค่ะ ดูเม็ด อันไหนสวยก็สวยมากเลย เออ เดี๋ยวเพ็ญขอล้างตากให้เสร็จก่อนนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ รอดูวอลเล่